สวัสดีค่ะ จะพามาดูต้นนี้นะคะ ดอกมันจะเริ่มร่วงแล้วค่ะ สีบานเย็นได้มั้งคะ สีนี้เข้มมากเลยนะคะ ดอกมันจะร่วงแล้ว ดูโคนต้นข้างล่างนะคะ แต่กิ่งมาให้ดีๆค่ะ นี่ ซื้อมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ เนี่ยกิ่งแดงๆเห็นไหม นี่ค่ะ แตกมาให้ดี <coughs> เนี่ย ดอกเริ่มร่วงแล้วนะคะ อันนี้เก็บทิ้งใส่ขยะให้หมดนะ เดี๋ยวเป็นเชื้อรา แตกกิ่งมาดี เนี่ยมีดอกสองดอกใหญ่ๆนี่ค่ะ จะร่วงละ นี่ค่ะ พอมันเริ่มจะร่วงละ ตรงนี้มันก็จะเริ่มแตกมา เห็นไหมคะ แตกอ่อนๆมาค่ะหนึ่งอัน สองอัน จะแนะนำทำการตัดนะคะ ตัดแบบไหน ตัดแล้วมันก็จะดอกมาใหม่อีก ตัดตรงนี้ค่ะ เลยตรงนี้มาหน่อยนึง นี่นะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วเขาก็จะแตกเขาจะดอกมาให้อีก อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ทำการตัดนะคะ เนี่ย แตกมาหน่อยๆแล้วเนี่ย ตัดเลยมาหน่อยนึงเนี่ยค่ะ เนี่ยแค่นี้เองค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกมา ตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บทิ้งให้เรียบร้อยค่ะ เนี่ย เก็บทิ้งขยะให้เรียบร้อยนะคะ ใบเล็กๆพวกนี้เหมือนกัน เก็บทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ แตกมางามๆแล้ว วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ฝนจะตก กิ่งใหญ่กิ่งดีค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ย พอเราตัดแล้วเขาก็จะแตกมา เดี๋ยวก็ดอกค่ะ จะพามาดูต้นนี้นะคะ อีกหนึ่งต้นค่ะ จะทำการตัดนะคะ เนี่ย ดอกมันวายแล้วค่ะ สีแดง เขาเรียกดำทองค่ะ ชื่อมันนะคะ บลักคิง ดำทอง ว่าอย่างนั้น เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ น่าจะเดือนกว่าได้มั้ง เนี่ยค่ะ ต้นนี้ เดี๋ยวดูป้ายก่อน มือก็ไม่สวยนะ <laughs> ซื้อมาเดือน4วันที่1ค่ะ ปีนี้ละค่ะ นี่ เห็นไหม กิ่งกระโดงเล็กๆเนี่ยค่ะ 1 2 3 อัน แตกมา3อัน อุ้ย 4อันด้วยค่ะ ตรงนี้2 ตรงนี้2 4อันนะคะ นี่ค่ะ แต่ทีนี้ดอกมันจะวายแล้วค่ะ จะแนะวิธีตัดนะคะ ว่าเราจะตัดยังไงนี่ค่ะ ดอกวายละ ขาวๆนี่เป็นเชื้อราแป้งนะคะ ตัดนี่ 3ใบนี่คือใบยังอ่อนอยู่นะ เนี่ย ถ้า3ใบนี่คือยังอ่อนอยู่ ใบนี้มันจะ5ใบใช่ไหมคะ 1 2 3 4 5 5ใบนี่แสดงว่าใบเริ่มแก่แล้วค่ะ 3ใบนี้ยังอ่อน ให้ตัดตรงใบที่5นะคะ เนี่ย ใบที่5เนี่ย เห็นไหม นี่ค่ะ ตัดตรงนี้เนี่ย 5ใบเนี่ย นับ5ใบนะคะ แล้วก็ตัดนะคะ 3ใบนี่ใบยังอ่อนอยู่ ตัดทิ้งเลยค่ะ นับ5ใบ ดอกนี้ก็เหมือนกัน ดอกนี้ก็เหมือนกัน 3ใบใช่ไหมคะ ตัดลงมาใบที่5เนี่ยค่ะ เนี่ย ใบที่5อันนี้ นะคะ เนี่ยใบที่5ประมาณนี้นะคะ นี่ ตัดเสร็จแล้วกิ่งใหม่เนี่ย กิ่งใหม่มันจะแตกตรงนี้แหละค่ะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ มันจะแตกตรงนี้ กิ่งใหม่มันจะแตกตรงนี้ เห็นไหมคะ พอเราตัด นี่ อันนี้ตัดไปได้หลายวันแล้วเนี่ย มันแตกมาแล้วเห็นไหม กิ่งใหม่ นับ5ใบนะคะ เนี่ย 5ใบถือว่าก้านเริ่มแข็งแรงแล้ว ให้ตัดตรงนี้มันจะแตกมาใหม่ พอเข้าใจไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามได้ค่ะ อันนี้ก็ยัง <laughs> ดูแข็งแรงอยู่เก็บไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็สวยงามนะคะ สีเข้มเหมือนในรูปเลย นี่ค่ะ ในรูปเขา โอ้ย ร่วงแล้วเก็บใส่ขยะให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ ฝนเริ่มมาแล้ว ฝนก็ดีดี กิ่งกระโดงเริ่มแตกแล้วนะคะ เดือนหน้าเนี่ยจะแตกกิ่งกระโดงกันพึบพับเลยละค่ะ แทบทุกต้นเลยละค่ะ ให้สังเกตได้ ไปแล้วค่ะ ฝนตกเร็ว สวัสดีค่ะ